ส่วนน้ำเขียวนะคะ เคล็ดลับความอร่อยอย่างหนึ่งถ้าแช่เย็นก็จะได้ความเย็นสดชื่นมากยิ่งขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับแนนอีกแล้วนะคะ วันนี้ไม่ได้มาแพ็คคู่กับลูกสาวนะคะ วันนี้นะคะแต่งตัวมาสีเขียวขนาดนี้นะคะ วันนี้แนนจะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำเมนูสีเขียวเหนียวซับนะคะ มีด้วยกันสามเมนูนะคะ ส่วนนางเอกของเราวันนี้จะเป็นอะไรตามไปดูเลยค่ะ และนางเอกของเราในวันนี้นะคะ นั่นก็คือคือนี่เลยค่ะ คือน้ำเขียวเฮลซ์บลูบอยนะคะ สีเขียวก็จะเป็นรสครีมโซดานะคะ นอกจากสีแดงจะขายดีแล้วนะคะ ถัดมาก็จะเป็นสีเขียวนี่แหละค่ะ วันนี้แนนจะทำด้วยกันนะคะสามเมนูมีเมนู เขียวเขียวโซดาค่ะ เขียวมะนาวโซดา และสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นนมเขียวพาสเทลนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำกันเลยนะคะ และเมนูแรกนะคะ วันนี้จะเป็นเขียวโซดานะคะ ส่วนผสมก็จะมีน้ำเขียวเฮลซ์บลูบอยนะคะ และสุดท้ายก็จะเป็นน้ำโซดานะคะ ส่วนผสมมีแค่สองอย่างแค่นั้นเองค่ะ ทำง่ายๆนะคะ เรามาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ เติมน้ำเขียวเฮลซ์บลูบอยนะคะ ปริมาณ หกสิบมิลลิลิตร ค่ะ เพื่อนๆที่ชอบทานหวานมากหวานน้อยยังไงนะคะ ก็ปรับเพิ่มรสที่ปริมาณของน้ำเขียวได้เช่นเคยนะคะ ถัดมาค่ะ เติมน้ำโซดาค่ะ แนะนำว่าให้แช่เย็นนะคะ เพื่อจะได้ความซ่ามากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนน้ำเขียวนะคะ เคล็ดลับความอร่อยอย่างหนึ่ง ถ้าแช่เย็นก็จะได้ความเย็นสดชื่นมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็จะอร่อยกว่าที่ไม่แช่เย็นนะคะ โซดาครึ่งขวดค่ะ คนเบาๆนะคะ เดี๋ยวความซ่าเขาจะหายไป เล็กน้อยพอนะคะ ท็อปปิ้งเพิ่มนะคะ ด้วยเยลลี่ป๊อปนะคะ ไม่หกไม่ใช่แนนนะ <laughs> ตลอดเลย เสร็จแล้วนะคะ เมนูเขียวโซดาค่ะ ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ ถัดมาเมนูที่สองนะคะ ก็จะเป็นเขียวมะนาวโซดาค่ะ ทำคล้ายกันเลยนะคะ แต่แค่เพิ่มน้ำมะนาวลงไปนะคะ ก็จะมีน้ำเขียวนะคะ น้ำมะนาวคั้นสด แล้วก็โซดาค่ะ นั้นจะใช้น้ำเขียวนะคะ ปริมาณ หกสิบมิลลิลิตร เหมือนเดิมนะคะ น้ำมะนาว ยี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ ชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยก็ปรับเพิ่มรสตามชอบได้เลยนะคะ โซดาค่ะ แช่เย็นเหมือนเดิมนะคะ ถ้ากรณีอยากเสิร์ฟเป็น layer สองชั้นนะคะ ก็ใส่น้ำเขียวกับน้ำมะนาวนะคะ ชั้นล่างแล้วก็เติมโซดาเล็กน้อยก่อนนะคะ ไปที่ก้นแก้วนะคะ ตามด้วยโซดานะคะ ด้านบนอีกรอบนะคะ ก็จะได้ layer นั่นเองนะคะ กรณีต้องการเสิร์ฟแบบสวยๆนะคะ แต่ถ้าทานเลยก็ผสมได้เลยนะคะ แบบนี้เลย อันนี้แนนแก้งานให้ดูนิดนึงนะคะ เป็นแบบเสิร์ฟ layer นะคะ จะได้เห็นความแตกต่างระหว่างสองเมนูนี้นะคะ ตกแต่งด้วยมะนาวหั่นแว่นนะคะ เพิ่มเข้าไปค่ะ ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูเขียวมะนาวโซดาค่ะ และเมนูสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นนมเขียวพาสเทลค่ะ ส่วนผสมนะคะ ก็จะมีน้ำเขียวเฮลซ์บลูบอยค่ะ นมสดเมจิสุดท้ายก็จะเป็นนมข้นจืดนะคะ มีสามอย่างนะ เติมนมสดนะคะ ปริมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ ยกสูงหน่อยนะคะ ไม่ค่อยเห็นตัวเลขค่ะ ขนาดใส่แว่นนะเนี่ย นมข้นจืดนะคะ สี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ สุดท้ายนะคะ เป็นน้ำเขียวค่ะ สามสิบมิลลิลิตร นะคะ ถ้าชอบหวานมากกว่านี้นะคะ ก็เพิ่มปริมาณของน้ำเขียวเข้าไปอีกนะคะ หรือถ้ากรณีชอบความหวานจากนมข้นหวานก็สามารถเพิ่มได้นะคะ แต่สำหรับแนนแนนชอบปรับเพิ่มนะคะ จากน้ำเขียวเอานะคะ รสชาติก็จะคนละแบบกันนะคะ กับกรณีเติมนมข้นหวานนะคะ ท็อปปิ้งด้วยฟองนมนะคะ เรียบร้อยค่ะ นมเขียวพาสเทลนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ สามเมนูของเราสีเขียวเหนียวซับนะคะ ก็จะมีเขียวโซดาค่ะ เขียวมะนาวโซดานะคะ และสุดท้ายก็จะเป็นนมเขียวพาสเทลแนนมีคำนวณต้นทุนให้เช่นเคยนะคะ ส่วนราคาขายนะคะ แต่ละพื้นที่เพื่อนๆก็สามารถตั้งได้ตามทำเลที่ตั้งนะ แล้วก็นะคะวัตถุดิบที่ซื้อมาใช้นะคะ ว่าราคาเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ ก็บวกเพิ่มขึ้นมาได้นะคะ ตามความเหมาะสมนะคะ บางพื้นที่ค่าเช่าอาจจะแพงนะคะ ก็อย่าลืมบวกส่วนนั้นเข้าไปด้วยนะคะ กรณีเพิ่มท็อปปิ้งนะคะ ฟองนมอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเป็น ลืมชื่ออีกแล้วค่ะ เยลลี่ป๊อปอย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่าลืมบวกเพิ่มเข้าไปอีกต่างหากนะคะ หรือถ้ากรณีร้านไหนที่แบบเมนูเย็นนะคะ เสริมให้ลูกค้ารวมฟองนมอยู่แล้วนะคะ ก็อย่าลืมคำนวณต้นทุนในส่วนนี้ไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แนนก็ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ